สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5 ครับเวลาดีๆ1ทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกัน วันนี้ผมก๊อฟทีแมนครับจะมาแนะนำเทคนิคกับการใช้งาน Windows 10 กับวิธีการเช็ค Error หาสาเหตุคอมพิวเตอร์จอฟ้านะครับและปัญหาอื่นๆนะครับใน Windows 10 ที่เราควรรู้ครับต้องบอกว่าการใช้งาน Windows 10 เนี่ยบางครั้งเราเจอปัญหาคืออย่างเช่นคอมพิวเตอร์เรา blue screen หรือปัญหามัน Error อย่างเช่นคอมพิวเตอร์มันมีการแจ้งเตือนขึ้นมาเนี่ยเราอาจจะไม่รู้สาเหตุว่ามันเกิดจากอะไร อย่างเช่นจอ blue screen หรือจอฟ้าเนี่ยมันมีการ blue screen ปุ๊บมัน restart เครื่อง เราก็อยากจะรู้ว่าไอ้เจ้าตัวการ restart เครื่องไปเสร็จแล้วเนี่ยเอ๊ะปัญหาตรงนี้เราสามารถแก้ไขได้หรือเปล่าใช่ไหมครับจริงๆต้องบอกว่าใน Windows 10 เขามีเครื่องมือนะครับที่เราสามารถเช็คปัญหาคำว่า Error ตรงนี้ว่าอะไรนะครับแล้วนำไปค้นหาได้นะครับเครื่องมือนี้ก็คือชื่อว่า Event View ครับซึ่งเราสามารถกดเข้าไปแล้วเราไป recheck ได้ครับย้อนหลังว่าเอ๊ะเจ้า Error นะวันนั้นเนี่ยมันเกิดจากอะไรแล้วก็จะมีโค้ดบอกด้วยว่าโค้ดนี้นะครับมี number บอกเราสามารถนำโค้ดนี้ไปค้นหาใน Google นะครับเพื่อจะมา recheck นะครับว่าเราสามารถแก้ไขปัญหาหรือมีคนเจอปัญหาแบบเราหรือเปล่านะครับอาจจะนำข้อมูลตรงนี้มาแก้ไขใน Windows ของเราได้นะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการเช็ค Error ตรงนี้กันดีกว่าครับไปชมกันเลย เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเช็ค Error ของคอมพิวเตอร์เรานะครับใน Windows 10 นะครับในกรณีที่จอ blue screen บ้างปัญหา Error ต่างๆใช่ไหมครับเราอยากรู้มันเกิดจากอะไรนะครับเราสามารถเช็คได้เลยนะครับผ่านเครื่องมือชื่อว่า Event Viewer นะครับก็วิธีการเช็คง่ายๆครับก็คือเอาเมาส์ไปที่ปุ่ม Start ครับคลิกขวาครับ เห็นเลยครับ Event Viewer นะครับตรงนี้นะครับกดเข้าไปครับอันนี้เป็นเครื่องมือที่มีมาพร้อม Windows 10 อยู่แล้วนะครับกดเข้ามาปุ๊บนะครับก็จะมาหน้านี้นะครับก็คือจะเป็นในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานของ Event Viewer นะครับให้เข้ามาที่หัวข้อ Windows Log นะครับ Windows Log นะครับกดตรงนี้นะฮะ กดมาปุ๊บนะหาคำว่าตัว System ครับก็คือถ้าเป็นเครื่องมือในส่วนของ Windows ที่มัน Blue Screen อยู่ส่วนใหญ่จะเป็นมาจาก Windows ก็คือ System นะครับใน System เนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวนี่ฮะหน้าต่างตรงกลางนะครับแล้วก็จะมีรายละเอียดบอก detail ข้างล่างนะครับตรงนี้ก็จะบอกว่าตัวของ Windows มีการทำอะไรบ้างในช่วงเวลาไหนบ้างในวันที่เวลานะครับตรงนี้นะ เอาละกลับมาดูที่หัวข้อเราต้องการหาในส่วนของข้อ Error นะครับ Error ก่อนนะมันจริงๆมันจะมี warning กับ Error นะแล้วก็มี information ต่างๆนะครับกดมาที่ Error Error ปุ๊บเนี่ยนะครับก็จะมีเรื่องของวันที่เวลานะครับแล้วก็ตัวซอสที่มันมีปัญหานะครับแต่ให้เราหาหัวข้อนี้ครับ Event ID นะครับ Event ID กับ Task Category นะครับก็คือตรง 2 อย่างนี้นะครับ หรือจะมาดูข้างล่างก็ได้ครับตัวนี้ฮะ Event ID นะครับกับ Task Category นะครับตรงนี้นะครับ ก็คือพอดูเสร็จทำยังไงนะครับเกิดเรารู้แล้วเฮ้ยมันมี ตัว Error ตรงนี้นะครับเราก็เอาตัวรหัสตัวนี้ Event ID นะครับจำไว้นะครับก็พิมพ์ Event ID แล้วก็ใส่หมายเลขตัวนี้นะครับแล้วก็พิมพ์ Windows 10 นะครับ จากนั้นนะครับกด Enter ไว้นะครับก็จะมีคนเนี่ยมีข้อมูลเหมือนกันที่คนที่เป็นเหมือนเรานะเห็นไหมมีคนเป็นเหมือนเราเยอะเหมือนกันนะครับ แต่สิ่งแรกก็คือนี้มาจากตัว Microsoft เลยก็คือมีคนไปถามที่ Microsoft เลยก็กดเข้าไปดูก่อนนะครับ กดเข้าไปดูก่อนนะครับ นี่ก็คือ เนี่ยฮะเหมือนกับเราเลยนะครับ เอ๊ะอันนี้เข้ามาเป็น Windows 8.1 นะครับ อัปเกรดขึ้นมานะครับแล้วเจอปัญหานี้นะครับ เอ๊ะมีคนเจอปัญหานี้แล้วเขาตอบยังไง นี่นะครับ ก็จะไปดูว่าหัวข้อมีคนตอบคืออะไรนะครับ อันนี้ก็มาจากทาง Microsoft ของเจ้าหน้าที่นะครับ เอ๊ะ พี่บอก เอ้ย พี่ก๊อฟมันเป็นภาษาอังกฤษนะครับ มันอ่านยากนะครับ ก็คลิกขวาครับ แปลภาษาเลยก็ได้ฮะเนี่ย ฮะ นี่ก็แบบอาจจะเป็นเรื่องของการเชื่อมต่อโดเมนนะครับ ปัญหาในตรงนี้นะครับ ID event ตรงนี้ใช่หรือไม่อะไรเงี้ยเขาก็จะบอกวิธีการแก้ไขปัญหาคุณปิดโปรแกรมไวรัสนะครับ ได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ลองทำความสะอาดก็คือทำการ restart ระบบอะไรเงี้ยฮะเขาจะบอกไว้คร่าวๆเนี่ยเขาก็จะตอบออกมาว่าเขาทำแล้วหรือยังเราก็อ่านตรงนี้ได้นะครับ เนี่ยนะครับเราก็สามารถเอาข้อมูลตรงนี้มา search หานะครับ หรือกดมาที่ตรงนี้เขาก็จะมีคนถามเหมือนกันเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกันเห็นไหม คือตัวนี้เราสามารถข้อดีก็คือเรานำข้อมูลตัว Event ID เนี่ยมาค้นหาได้นะครับ เพื่อที่ว่า มีใครที่เจอปัญหาเหมือนเรานะครับ เราก็ไปดูว่าเขาแก้ไขปัญหายังไงได้บ้างนะครับ เบื้องต้นนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ดีนะครับ นอกจากตัว Error แล้วนะครับ ก็จะมี warning นะครับ warning ก็จะมีเหมือนกันก็คือใช้ตัว warning เหมือนกันก็คือเป็น ID เหมือนกันเห็นไหม นะครับ ก็เรามาดูว่าเอ้ย event ID อันนี้เป็น 27 นะครับ 27 เฮ้ย มันคืออะไรนะครับ ซอสตรงนี้เห็นไหมมีคนเป็นเหมือนเราเลยนะครับ กดเข้าไป เห็นไหม กดเข้าไปตัวนี้นะครับ มีคนถามไปที่ตัว Microsoft เหมือนกัน เห็นไหม เนี่ยเกิดปัญหา warning ขึ้นมานะครับ Microsoft เขาจะตอบ ก็คือเขาจะมีเจ้าหน้าที่ของ Microsoft ช่วยตอบอยู่แล้วนะครับเขาก็จะบอกว่าแก้ไขปัญหายังไงได้บ้างนะครับ อันนี้เราก็สามารถนำลองมาแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองได้นะครับ นี่คือขั้นตอนในการดู Error นะครับ เวลาเกิดเจอปัญหาว่า Windows Blue Screen Restart เครื่องแล้วเราดูไม่ทันถ่ายรูปไม่ทันนะครับ เราก็สามารถมาดูย้อนหลังตรงนี้ได้เลย ชื่อว่า Event Viewer นะครับ แล้วก็เข้ามาที่หัวข้อ System นะครับ เชื่อว่าจะมีประโยชน์กับคนที่ใช้งาน Windows 10 อยู่นะครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับกับการใช้งาน Windows 10 ที่มาฝากกันในวันนี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ครับ และต้องขอบคุณทุกกำลังใจในการกดติดตามครับ อยากสนับสนุนเราครับ ช่วยกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5 ครับ